ได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ฮายสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่เซเว่น
Wawa มาแล้วค่ะ อย่าลืมเข้ามาดูกันนะคะ
สวัสดีลูกสาว สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีว่าตอนยี่สิบเจ็ดวินาที <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะว่าว่าก็ ไม่ได้ไลฟ์เลย วันนี้ก็เลยมาไลฟ์สักหน่อย วันนี้เลิกเรียน สี่โมงสี่สิบห้าฮะ ก็ตอนนี้กำลังจะไปซ้อมค่ะทุกคน ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วนะคะว่า เพราะว่าไปซ้อมงานอะไรนะคะ เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็คงได้เจอกันแล้ว ประกาศหยุดเรียนยัง ประกาศพรุ่งนี้ค่ะ กำลังกลับบ้านหรือกำลังไปซ้อม กำลังไปซ้อมค่ะ
พรุ่งนี้หยุดเรียน
อยากมีเพิ่งหยุดเรียน
ก็ดูฝุ่นนี่ จริงๆก็ให้หยุดตั้งแต่วันนี้
หนูก็เพิ่ง หนูไปโรงเรียน ตอนแรกหนูไปโรงเรียนเขายังไม่ได้บอกเขาบอกตอนเรียน พรุ่งนี้หยุด วันนี้เป็นไงบ้างเด็ก วันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะหายใจไม่ออกเลยค่ะ เพราะว่า ใส่แมสไปเรียนหนูไม่ได้ใส่นานมาก แล้วหนูใส่ไปแล้วก็ หายใจไม่ออกค่ะ แล้วก็ตอนเดินขึ้นหนูเหนื่อยมากเลย หนูเรียนอยู่ชั้นหกทุกคน กว่าหนูจะเดินขึ้นหนูเหนื่อยสุดๆ เจอกัน โรโชโคราชนะครับได้เลย สวัสดีลูกสาว สวัสดีค่ะ
ใกล้เจ็บ
พี่แชมแชมนะคะ สวัสดีนะคะ ออกไปไหนมาไหนใส่แมสด้วยนะ ดูแลตัวเองด้วยได้เลยค่ะ ฝนเยอะมากใช่เมื่อวานหนู เอ้ย เมื่อเช้า เมื่อเช้าหนูดูค่านะคะ แบบโอ้ขึ้นสูงมาก แบบมันเปลี่ยนเป็นเขตแบบสีแดงเลย ขึ้นสีแดงเลย อย่าลืมกินข้าวนะ ได้เลยค่ะ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะ ใส่แมสด้วยนะ ได้เลยค่ะทุกคน หนูขำมาก คือหนู หนูหยิบไม่ได้ หนู หนูขำมากเลย คือ เมื่อวานวันก่อนหนูใส่ หนูใส่แมสใช่ไหมคะทุกคน แล้วหนูก็รีบๆ แล้วหนูก็ใส่แมสอันนี้ค่ะ ทุกคนว่าก็ปกติดีใช่ไหมคะ อันนี้ นี่ ทุกคนว่าปกติดีไหมคะ ทุกคนก็ว่าปกติดี แต่ว่ามันใหญ่มากเลย หนูก็เลยต้องไปใส่แมสของเด็กค่ะทุกคน เพราะอันนี้หนูใส่เสร็จปุ๊บ มันทิ่มลูกตาหนูมันทิ่มตรงเนี้ย แล้วมันก็แบบ มันก็ต้องอยู่อย่างเงี้ย มันแบบ มันเจ็บอะค่ะทุกคน มันทิ่มตา มันต้องอันนี้ด้วยแบบรัด แต่ถึงแม้ว่าหนูจะใส่ของเด็กแล้วหนูก็ต้องรัดอยู่ดี เพราะว่า มันแบบ มันมีรูอยู่ด้านข้าง หนูก็เลยต้องมัดให้มันตึงๆ ใช่ เพราะหนูมีใครใส่ใส่ค่ะใส่กันเยอะค่ะเพราะว่าเหมือน ฝุ่นมันก็เยอะขึ้นมากเลยเพราะว่าตอนแรกตอนเมื่อเช้าหนูไปซื้อแมส หนูก็แบบว่าคุยกับแม่ว่าอุ้ยแบบ มันเป็นสีขาวๆเลยมันไม่ใช่หมอกแต่มันเป็นฝุ่น ใช่พรุ่งนี้โรงเรียนสั่งหยุดแล้วค่ะ ดีมากจ้าวันนี้เรียนเป็นยังไงบ้างวันนี้ก็ทำงานเยอะๆค่ะทุกคน การบ้านเยอะหนูก็เลยนั่งทำงาน ส่วนใหญ่นั่งทำงานแล้วก็ตามงานอะไรแบบนี้ค่ะ นี่มากจ้าใส่แมสบ่อยๆนะช่วงนี้ได้เลย ไหนใส่ให้ดูคือหนูทิ้งไปแล้วแต่ว่า กระเป๋านักเรียนหนูหนูจะ หนูเอาแมสกลับมา นี่ ดูก่อนว่ามันจะติดได้ไหม แกะออกมาเลยดีกว่า นี่ค่ะทุกคนหนูใส่แมสของเด็ก
แบบนี้ของเด็ก
อ่ะอันนี้คือของ <laughs> คือตอนแรกอะหนูจะไปดูในเจ็ดขีดหนึ่งหนึ่งว่าแบบเออมีของเด็กไหม
วัดขนาด
อะวัดขนาดอันนี้ก็คือของคุณแม่นะคะกับของหนูนะคะทุกคนของคุณแม่มันใหญ่เกินไปนะคะแล้วก็แบบถ้าแหวกออกมา คืออันนี้จะใหญ่มากๆให้ทุกคนดู แม่ใส่ไปยังคะ
ยัง
ลองใส่เลย คนหนูจะให้ใส่ให้ดู ว่า <laughs>
แล้วเดี๋ยวทิ้งเลยนะ
ทุกคน ทุกคนดูสิ
หันข้าง
คือ <laughs> ดูสิ คือให้หนูใส่ยังไง คือทุกคนเนี่ยคือมันไม่ได้มันไม่ได้ <laughs> ตลกอ่ะ คือมันไม่ได้ทิ่มแล้วนะคือมันจะเข้าไปในลูกตาหนูแล้วค่ะทุกคน
ใส่แมสยังไงให้เห็นแต่หน้าผาก
ดูสิ เออใส่ <laughs> สาธุสาธุไหว้พระกันอันนี้นะคะก็คือวันก่อนที่หนูใส่ไปหนูแบบหยิบหยิบไปเพราะหนูรีบมาก หนูหนูใส่มาหนูก็ได้แบบนี้นะคะเกือบปิดตาเลยนะคะทุกคนดูสิคือ <laughs> หนูก็เลยไม่ได้แล้วหนูใส่ไม่ได้แล้วหนูต้องตายแน่ๆเลยค่ะทุกคน หนูก็เลยใส่อันนี้ฮะ แมสจิ๋วนะคะ <laughs> ต้องใส่แมสเด็ก แต่ว่ามันก็แบบเล็กๆอยู่แต่มันก็ดีกว่าอันเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้คือทิ่มตาหนูมาก ตลกมากเลยอ่ะ อืมเก็บก่อนเก็บ เพื่อนอีกคนนึงเพื่อนหนูอีกคนนึงก็หน้าเล็กเหมือนกันแต่ว่าหนูบอกเพื่อนว่าเอาไหมเราเอาแมสเด็กมานะเพื่อนบอกไม่เป็นไรเกรงใจ นี่ก็เป็นเหมือนกันต้องใส่แมสเด็กใช่ ลูกตาหายไปเลย อุ๊ย เปิด อืม ต้องแมสใหญ่ไปหรือหน้าหนูเล็กกันแน่วะ หนูว่าแมสมันก็ปกติแล้วนะมันหน้าหนูเองเนี่ยนะคะ แบหรือหน้ากากของเล็กนั่น <laughs> ดีค่ะบอกว่าสวัสดีค่ะพี่ปั้นป่านสวัสดีนะคะว่ามีคนส่งของขวัญให้หนูด้วย
ไม่มี
น้องขอเปิดดูก่อน ฮิฮิ สวัสดีทุกคนนะคะหนึ่งกับสองเดือนหน้าไม่ได้ไปหานะพี่ติดภารกิจได้เลยแล้วพี่จะมาวันไหนคะ อืมพูดยังไง นี่นะมั้ง
มีเสียงเป็น
โอ้ดีสิงดีสิง ขอบคุณพี่น้ำฝนอ๋อสวัสดีค่ะพี่น้ำฝน พี่น้ำฝนวันที่ยี่สิบหกมาหรือเปล่าคะ ขอบคุณพี่ก้าวเหมียวกับพี่เซเว่นโอครกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เมื่อวานพี่เต้นเพลงนั้นเป็นเพื่อนว่าว่าแล้วนะหนูเข้าไปกดใจแล้วนะ เมื่อวานหนูเห็นด้วยหนูเข้าไปกดใจแล้ว อยากว่าไปโคราชเลยเจอกันครึ่งทาง <laughs> หนูก็ต้องไป ที่โคราชอ๋อใช่ไปรถโชว์ที่โคราช หนูไม่ได้ซ้อมเลยเพราะว่าตอนนี้หนูซ้อมของงานวันที่สิบหกวันอาทิตย์นี้อยู่ค่ะทุกคน
ประกาศแล้ว ตอนนี้
พี่สั่งหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ เอาที่มีเอา เอาค่ะ <laughs> ละเลียนละเลียนเดี๋ยวหนูสั่ง คือหนูคิดว่าหนูชอบแบบของคุณแม่มากกว่าแต่แบบเป็นเป็นไซส์เล็กนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเป็นของหนูมันจะ มันจะมีรูตรงนี้หนูไม่ค่อยชอบ แล้วก็มันแบบแปะแมบเข้าไปเลยหนูก็เลยรู้สึกว่ามันที่หายใจหน่อยค่ะ ช่วงนี้ได้คุยกับมารีนเบอร์รี่ซินดี้ช่วงนี้หนูได้คุยกับซินดี้เยอะค่ะเพราะว่าหนูเอ่อซ้อมแล้วก็อัดเสียง เรียนร้องเพลงอะไรแบบนี้กับซินดี้ เอ่อเพลง Twintelle เนี่ยแหละค่ะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าพี่เบอร์รี่ติดแล้วก็ทำไมไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะเพราะว่า
เรียน
มันกันอยู่กันคนละคลาสนะคะทุกคนถึงแม้ว่าจะเป็น Twintelle แต่ว่าหนูว่าไม่สามารถลงไปเรียน คลาสเอ่อเวลาอื่นได้เพราะว่ามีบางเวลาที่หนูแบบหนูติดหนูแบบไปไม่ได้เช่นเวลาเรียนเงี้ยหนูก็ลงไม่ได้หนูต้องลงแบบเย็นเย็นกลางคืนกลางคืนหน่อยหรือบางครั้งก็มีงานของงานอื่นหนูก็เลยลงไม่ได้ก็ต้องเลือกวันแล้วมันก็ตรงกับซินดี้พอดีก็เลยส่วนใหญ่ได้ อยู่เวลาเดียวกับซินดี้ช่วงนี้ก็เลยได้คุยกันบ่อยขึ้นนะ แล้วก็มีวันก่อนด้วยที่ไปซื้อข้าวด้วยกันก็คือคิดถึงมาแบบนานมากแบบไม่ได้แบบไปซื้อข้าวกินข้าวด้วยกัน <laughs> มี Twintelle แล้วใช่โคราชอะไรยอน ฮะ โคราช โคราชเหรอคะโลโช อันนั้นก็กองฝุ่นอย่างดีมั้ง นะมีฟิลเตอร์ ไปโคราชอย่าลืมไปไหว้ย่าโมนะ
ไม่รู้ก็แวะ
โอ้โหอ๋อหนูหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูจะได้ไปเที่ยวบ้างไหม คะ อุตส่าห์ติดด้วยกัน สามคน ก็มีได้คุยกันบ้างแต่ถ้าเอาจริงๆถ้าแบบเยอะที่สุดก็จะเป็นซินดี้แต่ถ้าเออพี่เบอร์รี่นี่ก็ได้เจอบ้างเป็นช่วงเวลาซ้อมเต้นเพราะตอนนี้คลาสซ้อมเต้นมีแค่คลาสเดียวเองค่ะทุกคนเดี๋ยวมันก็จะมีมาเรื่อยๆนะ ไม่ใช่ว่ามีแค่คลาสเดียวนะหมายถึงว่าซ้อมไปแล้วหนึ่งคลาสก็เลยเจอพี่เบอร์รี่เจอซินดี้แต่ที่เหลือที่เป็นร้องเพลงเนี่ยได้เจอซินดี้หมดเลยค่ะ คลาสมีไหม หมายถึงคาเฟ่เหรอคะ ผัดหมี่ผัดหมี่กับตำโคราชนะอร่อย เราไปเซ็นทรัลโคราชใช่ไหมคะ อู้ถ้าไปเซ็นทรัลโคราชหนูว่าหนูน่าจะได้กินอะไรอร่อยอร่อย <laughs> เพราะว่าเรา ได้ไปพักที่นู่นเลยเพราะว่าโคราชไกลเนาะ จะไปกลับมันก็ไม่ไหวอะ <laughs> ไม่ไหวก็ต้องพักที่นู่นนะคะ ใช่เลยมีใครไปบ้างเอ่ย มีใครไปบ้างคะ <laughs> เด็กวัยกำลังโตกินเยอะๆได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ เห็นว่าหมูกระทะที่นู่นอร่อยนะลูกอุ้ย หมูกระทะที่นู่นอร่อย
งูรอยเท้าแมว
ต้องบอกมาแล้วค่ะว่า
นี่รอยเท้าแมวเต็มเลย
อ๋อมันปีนขึ้นมา ทุกคนรถหนูรอยเท้าเต็มเลยรอยเท้าแมวฮะ แมวมันชอบขึ้นมาบนรถ นี่ก็มี ทำไมอันนี้ดูขึ้นมือเล็กๆตัวเล็ก พี่ไปโอเคได้เลย บางคนอาจจะไปวันเดียวบางคนอาจจะไปสองวันเลย แต่อย่างน้อยถ้าไปหนูก็ดีใจแล้วค่ะ อ๋อ เอ่อโคราชมีคาเฟ่แถวลานย่าโมอร่อยมากหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูจะได้ไป เที่ยวเยอะแค่ไหนเพราะว่ามันก็ ไม่ได้ใช้เวลาแบบ มันไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น คิดว่านะอาจจะมีได้แบบไปเที่ยวบ้างในช่วงที่ในช่วงที่นอนค้างหรือเปล่าหนูไม่รู้เหมือนกัน วันนี้หนูดีใจมากเลยหนูได้มาคุยกับทุกคนเพราะว่าวันก่อนๆหนูไม่ได้มาอะไรเลย อาทิตย์นี้นะคะหนึ่งอาทิตย์เราไม่ได้เจอกันเลยก็เลยมาไลฟ์สักหน่อย อยากลองไปกินร้านซุกี้ที่ ชื่อ โอเคหนูไม่พูดชื่อดีกว่าเผื่อเดี๋ยวมันจะติดแบนนะคะ รีบไปโคราชให้ไวเลยทีนี้ แต่น่าจะวันเดียวโอ้ ไม่เป็นไรวันเดียวก็ยังดีค่ะ เสียดายมาโคราช ตอนพี่ไม่ได้กลับบ้านอดเจอเลย อืม ฮะ แสดงว่าบ้านพี่อยู่โคราชเหรอคะพี่เป็นคนโคราชเหรอคะ หายไปเลย ไปไปครับเคยไปตอนปี สิบ ถ้าใครไปหนูจะดีใจมากๆเลยค่ะแล้วถ้าใครมาในวันอาทิตย์นี้นะคะว่าก็จะดีใจสุดๆเลยค่ะ <laughs> หนูตื่นเต้นมากเลยถึงแม้ว่าหนูจะเคยขึ้น stage original แล้วแต่ว่ารอบนี้วันที่หกหนูก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมค่ะ พี่เป็นคนขอนแก่นครับ แต่ตอนนี้มาเรียนเชียงรายอุ้ยเชียงรายเลยเหรอคะ อู้ ไกลมาก
ใช่เรียนเชียงราย คนไหน
อาริชา
ผู้ชายผู้หญิง
พี่คนนี้เคยหนูหนูเคยเห็นอยู่พี่เขาเต้นเพลงนี้ตื้อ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 ที่ตอนนั้นแต่ที่ผู้หญิงอะ
ผู้ชายผู้หญิง อ๋อ
อันนี้คนที่สองคนแรกอ่ะอันนี้คนที่สอง อดที่จะรอเจอแบบว่าไม่ไหวแล้วเดี๋ยวทีนี้เราก็เจอกันแล้วค่ะทุกคน หนูว่าอยากลองแบบขึ้นไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงราย ใช่เพราะว่า คือหนูรู้สึกว่า มันน่าจะอากาศดีแต่หนูไม่รู้กันนะว่าตอนนี้แบบ ค่าฝุ่นมันจะเป็นยังไง แต่หนูคิดว่ามันอาจจะไม่ได้หนักเท่ากับกรุงเทพไหมฮะ ใช่ไหมทุกคน ทุกคนทำอะไรกันอยู่ฮะ ทุกคน รู้ว่ามานครสวรรค์นะ ก็ต้องรอดูก่อนว่า ถัดๆไปว่าจะได้เป็นนครสวรรค์ไหมฮะ อี เค พี บี ฮะ ตอนนี้อากาศเย็นกำลังดีแต่ เขาเผากันฉ่ำอยู่ดูหู อ่าอันนี้หนูเก็ตเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เสื้อวันเกิดไปหานะได้เลยค่ะใครใส่เสื้อวันเกิดหนูมาหนูก็จะได้เห็นทุกคนได้ง่ายขึ้นฮะ ตอนนี้หนูถึงหอแล้วค่ะทุกคน
นั่งคุยไปเลยนะ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเลย
วันนี้หนูเรียนกี่โมงนะ เดี๋ยวหนูจะสั่ง เจ็ดขีดหนึ่งหนึ่ง หนูจะสั่งข้าวมากินก่อน เออวันนี้ซองก็สู้ๆนะเด้ขอบคุณมากเลยค่ะทุกคนขอบคุณนะคะ คุณสำหรับกำลังใจนะคะสำหรับใครที่ทำงานอยู่หนูก็เป็นกำลังใจให้นะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะตอนนี้ทุกคนทำอะไรกันอยู่ฮะ หนูปวดหลังมากเลยทุกคน ทุกคนคิดว่าถ้าหนูจะกินหนูจะสั่งจิตกินหนึ่งใช่ไหมทุกคนคิดว่าหนูควรกินอะไรดีที่แบบว่าเอาให้มันแบบอิ่มอิ่ม โอ้หนูว่าพี่น้ำฝนเอาไปพี่น้ำฝนอยู่หรือเปล่าคะ ฮัลโหลก๊อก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  ก๊อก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 พี่น้ำฝนอยู่หรือเปล่าเอ่ย อืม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  อืม โคราชแนะนำคือหมูกระทะหนูคิดว่าหนูไม่ได้กินหมูกระทะมานานแล้วหนูก็อาจจะไปกินหมูกระทะโคราชท่าที่ห้างมันมีนะคะ เตรียมทำกับข้าวพอดีลูกอุ้ยกินอะไรเอ่ยกินอะไรหนูแบบยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรยังติดงานอยู่เดี๋ยวมาดูย้อนหลังนะสู้ๆนะโอ้ยขอบคุณค่ะพี่ฟีดไว้เจอกันนะคะบ๊ายบาย หนูว่าพี่น้ำฝนไปแล้วแน่เลย หนูอยากกิน หมูกระทะอยู่พอดี ช่วงนี้หนูไม่ได้กินหมูกระทะเลย ทุกคนยังไม่ได้นี่เลยทุกคนยังไม่ได้แนะนำข้าวในเจ็ดขีดหนึ่งหนึ่งให้หนูเลยตอนนี้หนูแบบกินบ่อยหนูหนูก็ไม่รู้หนูจะกินอะไรที่แบบอะไรใหม่ๆที่ทุกคนคิดว่ามันน่าจะอร่อย แล้วก็กินแล้วอิ่มนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นว่าว่าทำหน้าตอนเต้น ตะกี้นึกถึงเด็กแสบตอนเพิ่งเดบิวต์เลย <laughs> เด็กแสบตอนเพิ่งเดบิวต์หนูหนูนี่วันนี้วันวันก่อนหนูพูดได้หรือยังเนี่ย วันนึงนะหนูคิดก่อนหนูพูดได้ขอบคุณพี่ฟิตนะคะขอบคุณค่ะ ก็ เออหนูมีอัดเสียงใช่ไหมทุกคนเอ้ย ยังไม่พูดดีกว่าไว้เดี๋ยวออกแล้วค่อยพูดดีกว่านะคะคุณ เดี๋ยวออกแล้วค่อยพูดดีกว่า นั่งอู้ดูคนอื่นทำงานอยู่ครับว้าย <laughs> คิดว่านั่งอู้ดูว่าอยู่ครับ เห็นว่า ที่โดนมาว่าตกจากการที่หนูปีนต้นไม้อะลูก หนูปีนต้นไหนนะ
มะละกอไง
มาแล้วก็เหรอ เดี๋ยวชวนทุกคนมาปีนไปด้วยกันนะคะ
ชื่อชื่อพี่อะไร ตั้ง
ให้ชื่อว่าพี่เนรุจังนะคะ ชื่อน่ารักน่ารักพี่เนรุจังนะคะ ทุกคนยังไม่แนะนำหนูเลยว่าหนูกินอะไรดี ร้านค้าด้านหน้าเปิดหรือเปล่านะถ้าร้านค้าด้านหน้าเปิดหนูจะไปซื้อขนม พี่ตกบอกว่าตอนที่มาซีซิโนโลก เออโรโชสัญญานะโอ้ย คุยนานมากเลยพิษณุโลก หนูจำได้อยู่พิษณุโลก เนว่าจัง เนว่าจัง <laughs> ดูเมื่อใกล้ยังหนูคือ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะปล่อยมาตอนไหนหนูก็ คือหนูจะบอกว่าลูกพายสวยมาก สวยมากทุกคนเห็นแล้วทุกคนก็จะแบบว่า ทุกคนเห็นทุกคนก็จะแบบ ไอ้ แล้วว่าตกตอนเปิดไอจีโอ้ย เปิดไอจีมาตอนนี้ก็แบบ คนนี้จีว่า ไซโยนาระ วันนี้แปลว่าถ่าย เอ็ม วี แล้วสินะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ หนูไม่ได้หมายถึง เอ็ม วี นะ หนูหมายถึงแบบพวกรูปอะไรแบบนี้ กินอาหารฝรั่งเศสปลากระป๋อง กินอันอะไรอ่ะข้าวมันไก่ไหมว่าว่ากินก่อนซ้อม อืมข้าวมันหนูเคยกินในของเจ็ดคิดหนึ่งมันมีไก่อยู่ไม่กี่ชิ้นเนี่ยค่ะทุกคนหนูก็เลยเข็ดแหละหนูไม่กินแล้ว หนูไม่เอาแล้ว สเตทวาเลนไทน์ ตอนนี้ทุกคนเอาจริงๆนะหนูสารภาพเลยว่าตอนเนี้ยคือหนูจำงานอะไรแทบไม่ได้เลยเพราะแบบคือมันโอ้มันแบบซ้อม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 หนูก็จำไม่ได้ว่าซ้อมอะไรบ้าง
ซ้อมซ้อมซ้อมเลย
ก็คือใกล้วันก่อนแล้วค่อยมาดูนะคะ วันนี้ไปหอไหมเออตอนนี้ว่าอยู่ที่หอเลยค่ะทุกคนตอนนี้กำลังจอดอยู่นะคะจอดรถอยู่โอเคหนูจะ กินแล้วซ้อมพุงจะออกไหมไม่เป็นไรค่ะทุกคนพุงออกไม่เป็นไรค่ะ คนที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้ ได้ดูไอจีกับ TikTok ดูล่าสุดยังคะทุกคน <laughs> อย่าลืมไปกดใจกันนะคะ อย่าลืมไปกดใจนะคะคือหนูลบแล้วหนูลงใหม่เพราะว่าหนูไปทำเบอร์ ค่ะทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะว่าทำไมว่าถึงลบแล้วก็ลงใหม่นะคะ อันนี้รุ่นสี่ใครอยู่หอบ้านหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะทุกคน เพราะวันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะวันนี้หนูมาซ้อม Original Stage ข้าวผัดญี่ปุ่นแซลมอนก็น่าทานนะครับโอ้ยพูดแล้วหนูอยากกินแซลมอนดอง งานเยอะเงินเยอะไม่เลือกงานไม่ยากจน งานเยอะเอ้ยอ่านผิดงานเยอะเงินเยอะ ไม่เลือกงานไม่ยากจน อืม คันหน้าผาก ไปแกล้งแกล้งนู่นสี่ตามห้องต่างๆโอ้หนูไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน ช่วงนี้เรางดการแกล้งคนก่อนนะคะทุกคน ดูแล้วคลิปใหม่ของวาว่า โอ้ยขอบคุณนะคะ ดูแล้วอย่าลืมกดใจด้วยนะ <laughs> ดูแล้วอย่าลืมกดใจด้วยนะคะทุกคน คันคิ้ว ทุกคนเป็นไหมทุกคนคันคิ้วกันไหม ทุกคนเคยคันคิ้วกันไหม นี่ คิว แอน ขึ้นแหละ คิว แอน crown ขึ้นว่าเดี๋ยวว่าจะทำเขา โอเคว่าทำผมเสร็จแล้วนะคะ <laughs> ถึงหอแล้วค่ะทุกคนแต่แบบอยากคุยกับทุกคนอยู่เหมือนกันค่ะ ข้าวไก่เทอริยากิก็อร่อยเหมือนกันอุ้ยข้าวไก่เทอริยากิอุ้ยหนูก็กินนะหนูกินหนูกินสองอันหนูกินข้าวไก่เทอริยากิกับข้าวไก่ถ่าน แต่ว่ามีหนูว่ากินบ่อยมากจนหนูเบื่อแล้วค่ะหนูก็เลยคือในเจ็ดคิวหนึ่งหนึ่งคือเป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่หนูกินแทบจะทุกอย่างแล้วหนูกินบ่อยมากเพราะเวลาจะออกงานไปโรงเรียนหรือแม้ว่าจะแบบไปถ่ายงานไปซ้อมอะไรเงี้ยหนูก็สั่งตลอดเลยนะคะหนูก็แบบกินอะไรมาหลายอย่างก็ บางอย่างอร่อยๆหนูก็แบบกินบ่อยมากอย่างเช่นข้าวไก่ถ่านเนี้ยหนูก็กินจน เอียนแล้วนะคะทุกคน เล่นเวทนิ่งไหม เล่นด้วยก็ดีนะหุ่นจะเฟิร์มนี่ก็ อืมหนูก็ว่าตอนนี้หนูว่าหนูจะหันกลับมาออกกำลังกายอยู่เหมือนกันค่ะ หนูว่าหนูจะกลับมาออกกำลังกายอยู่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ก่อนอะแต่ก่อนที่หนูไม่ได้ออกกำลังกายเพราะว่าหนูเหนื่อยตอนนั้นหนูเหนื่อยไม่ใช่อะไรเหนื่อยอะไรหรอกคือมันมันซ้อมเยอะคือมันเต้นเหนื่อยอยู่แล้วอะทุกคนคือเต้นจนเราข้าวตอนนั้นก็แบบไม่ค่อยได้กินไงหนูก็เลย แบบไม่ไหวแหละคือข้าวก็ไม่ค่อยได้กิน แรงก็ไม่ค่อยจะมีตอนนั้นเต้นอย่างเดียวเลยตอนนั้นก็คือกล้ามมาพึบพับพึบพับนะคะไม่ต้องออกกำลังกายแล้วนะคะ ใช่ตอนนั้นก็เหนื่อยเอาเวลาไปนอนดีกว่านะคะพักผ่อนดีกว่าแต่ว่าช่วงนี้ก็แบบว่าก็มีซ้อมแหละนะคะแต่ว่ามันไม่ได้หนักเท่ากับตอนนั้น ใช่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะออกกำลังกายแล้วนะคะทุกคน ทุกคนไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพหนูนะหนูแข็งแรงฟิตปึงปังปึงปังหนูแบบ หนูก็ส่วนใหญ่ถ้าแบบมันพุธพฤหัสนี้หนูไม่ได้มีซ้อมที่หอใช่ไหมหนูก็ก็จะ ก็จะไปซ้อมที่สโมนี่แหละค่ะหนูก็ออกกำลังกายประจำอยู่แล้ว สวัสดีค่ะ เคยได้ลองข้าวปลาราดพริกก็ดีนะหนูไม่ค่อยกินเลย หนูชอบกินปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ เพราะว่ามันหวานหวานดีค่ะ มันหวานหวาน หวานหวานหนูอยากกินแซลมอนดองอ่ะ ทานโปรตีนกับผักได้เลยหนูกินแบบเยอะมากเรื่องผักผลไม้เงี้ยหนูก็กินเยอะแล้วเพราะว่าคุณแม่ก็ทำมาให้กินตลอดเลยค่ะเพราะว่าคือจริงๆแล้วหนูก็จะมีแบบ บอกแม่ว่าไม่เป็นไรแบบ ไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้ก็ได้อะไรเงี้ยแม่ก็บอกว่าต้องมีผลไม้ต้องมีผักไม่อย่างนั้นมันจะไม่ช่วย ใช่มันต้องแบบมีผักผลไม้บ้างแม่บอกงี้ ค่ะคุณแม่ก็เลยจะทำผลไม้ให้กินตลอดเลยค่ะ พูดแล้วค่ะก็หิวเลยโอ้ยหนูก็หิวเหมือนกันเลยค่ะ ทานโปรตีนกับผักมากๆหนูกำลังจะซื้อโปรตีนมากินอยู่ ใช่ หนูอยากกินนมผงอะทุกคนนมผงที่แบบเด็กกินอะหนูว่ามันอร่อยดีมันหอม พี่ก็ชอบปลากระพงทอดน้ำปลาโอ้ยสวัสดีค่ะพี่เจสัน หนูก็ชอบเหมือนกันหนูชอบมากเลยมันแบบ หวานหวานหนูก็ชอบกินข้าวผัดผงกะหรี่นะคะข้าวผัดกุ้งผง ข้าวผัดผงกุ้งข้าวผัดกุ้งผงกะหรี่ผงกุ้งกะหรี่ ผงกะหรี่กุ้ง ฮะ ข้าวผัด กุ้งผงกะหรี่นั่นแหละค่ะประมาณนั้นนะคะ วิ ให้จีจีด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 ีเฮ้ ดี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  เฮ้ ให้พี่ เฮ้ ดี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  ตัวคุณแม่โยกเลยค่ะทุกคน คุณแม่หลับอยู่ คุณแม่สลีป ระวังอย่าให้ท้องผูกไว้นะ ที่เพิ่งผ่าตัดไส้ติ่งหนูไม่ค่อยท้องผูกเลยค่ะทุกคนหนูชอบท้องเสียมากกว่า <laughs> แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยค่ะ ชอบกินนมผงเหมือนกันนะคะมันหอมใช่ไหมมันมันหนูไม่ได้กินหรอกแต่ว่าหนูอยากกินแค่อยากกินเฉยๆหนูยังไม่ได้มีเวลายังไม่ได้ซื้อมากินเลยค่ะทุกคนหนูอยากซื้อมากิน ตอนเด็กๆหนูเคยกินอยู่แล้วหนูคิดว่ามันหอมดี มันหอม มันหอมค่ะทุกคน แล้วก็นี่ด้วยหนูเออหนู หนูซื้อซีรีเล็กมาเพราะว่านก อุ้ยที่บ้านหนูกระรอกอะไรนะเขาเรียกว่า sugar glider sugar glider นกแล้วก็หมากินซีรีแลกค่ะทุกคนซีรีแลกรสข้าวแล้วกลิ่นแบบตอนที่แบบมันยังเป็นผงอยู่ใช่ไหมคะทุกคนกลิ่นมันเหมือนนมผงหนูก็เลยแบบอุ้ยพอหนูได้กินแล้วหนูแบบอยากกินนม ใช่มันแบบหอมๆมันหวานมันมันโอ๊ย
อ้าวรถใครลูก
ตกใจ ไม่รู้เหมือนกันฮะ
อืมรถใหม่ไหม
เขาก็น่าจะยังอยู่นะ
เดี๋ยวแม่จะออกแล้ว
จะออกแล้วใช่ไหม นี่ฮะเขาน่าจะยังอยู่ งั้น
อืม
โอเคค่ะทุกคนคุณแม่จะกลับแล้วเพราะเดี๋ยวหนูต้องขึ้นหอแล้วคุณแม่ต้องไปสอนต่อหนูจะกลับแล้วนะคะทุกคน
สอน
ถ้าหนูหนูซ้อมแล้วแม่ไปสอนต่อ <laughs> โอเคขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณพี่น้ำฝนนะคะ ขอบคุณพี่เซเว่นโอคอกนะคะพี่ฟิตนะคะแล้วก็
อืม อะไร
พี่น้ำฝนพี่ก้าวเหมียวพี่เซเว่นโอคอแล้วก็พี่ฟิตนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะมาทันไหมเพราะว่าจะลงไลฟ์แล้วค่ะ <laughs> บ๊ายบายขอบคุณนะคะ <laughs> ปุยปุยปุย